และสำหรับกิจกรรมประจำปีนี้ก็คือการวิ่งแข่งขันค่ะ
นี่เต่า จะวิ่งไปทำไม วิ่งยังไงอะนะ ก็สู้พี่กระต่ายเขาไม่ได้หรอก
ใช่ ไม่ได้หรอกจ้าพี่ต้นไม้ยังไงฉันก็อยากจะวิ่งให้ถึงเส้นชัยฉันไปก่อนนะ
เจ้าเต่า เจ้าเต่าจะเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ เย้ สวัสดีพี่ๆทีมงานของ Do Indy ทุกคนนะคะ บริษัทของเราก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับละครออนไลน์อ่ะและสำหรับกิจกรรมประจำปีนี้ก็คือการวิ่งแข่งขันค่ะ ค่ะสำหรับการวิ่งแข่งขันครั้งนี้นะคะ เราก็จะมีกติกา หนึ่ง การวิ่งรอบทั้งหมด สาม รอบนะคะ และใครเป็นผู้ชนะก็จะได้รับเงินไป หนึ่งหมื่น บาท เอาไปแจกกันที่แผนกได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับผู้แข่งขันเราได้เลือกมาแล้ว นั่นก็คือพี่กระต่ายค่ะ
เย้
พี่กระต่ายผู้คล่องแคล่วว่องไวอ่ะคนต่อไปนะคะ นั่นก็คือพี่เต่าค่ะ
โอ้
พี่เต่าก็คือผู้ยืดยาดอึดอัดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองถามความคิดเห็นของแต่ละคนกันดีกว่าค่ะ ว่าใครรู้สึกไงกันบ้าง และคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ ป้าแม่บ้านต้นไม้ว่าไงคะใครจะเป็นผู้ชนะ
ก็พี่กระต่ายอยู่แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ น้อง messenger ต้นไม้ค่ะ
ก็ต้องพี่กระต่ายนะครับ
คนต่อไปนะคะ พี อาร์ ผีเสื้อค่ะ
ก็ต้องพี่กระต่ายอยู่แล้วค่ะ
เราได้ถามทีมงานกันไปนะคะสำหรับความรู้สึกว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ต่อไปเรามาถามความรู้สึกของผู้เข้าแข่งขันกันบ้างค่ะ พี่กระต่ายรู้สึกไงคะ
โอ้ยยังไงผมก็ต้องเป็นฝ่ายชนะอยู่นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวปุ๊บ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 
งั้นเราลองมาถามพี่ต่อกันบ้างค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อ่าสำหรับเต่านะครับ ต่อให้เชื่องช้า แต่ฉันก็จะพยายามครับ
โอ้ย
อ่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะคะ งั้นขอให้ผู้เข้าแข่งขันเชิญประจำจุดสตาร์ทค่ะ
วู้ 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 วู้
ทุกคนเตรียมตัวค่ะ
พี่กระต่าย
เข้าที่ค่ะ ระวัง ไปค่ะ ส่งเสียงเชียร์ได้เลย พี่กระต่ายคะ ทำไมไม่ไปอะคะ
โอ้โหกติกาแค่วิ่งรอบบ้านแค่สามรอบแค่นี้ผมใช้เวลาวิ่งแค่หนึ่งนาทีเนี่ยก็รอบหมดแล้วครับทั้งสามรอบเลยเต่าเนี่ยผมต่อให้เลยสามชั่วโมงเนี่ยจะถึงหรือเปล่าเนี่ยเอาพวกเราเชียร์หน่อย bye bye
อ่ะส่งเสียงเชียร์ได้เลยค่ะ
วู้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  วู้ ซ่า ซ่า ปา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  โอ้ยเรามาร้องคาราโอเกะดีกว่าทุกคน ปาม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  ทุกคนนั่นไงเต่ามาแล้วเอาเชียร์เต่าหน่อยสิ โอ้ โห อะไรกันเนี่ยนี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะนี่จะได้แค่รอบแรกเองเหรอเนี่ย อ่ะพวกเราสนุกกันต่อ บัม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 อ่ะทุกคนขอเสียงหน่อย เอาห้าร้อยจ๋าขอเสียงหน่อยจ้า แหมเอามาเล่นเกมกันต่อดีกว่า
ตึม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 
เฮ้ทุกคน ดูสิเต่ามานู่นแล้วขอเสียงให้เต่าหน่อยเร็วโอ้ยเอาล่ะแฟนๆจ๋าเดี๋ยวฉันขอไปวิ่งสักสองรอบขอให้ทุกคนเชียร์ฉันด้วยนะจ๊ะ เย้เอาไป
โอ้ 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 ทุกคนการแข่งขันกำลังสนุกเลยค่ะงั้นเราไปเชียร์ข้างนอกกันไป
โอ้ย โอ้โห วิ่งไวจังเลยอือหืออ้าวแล้วนั่นเขาวิ่งย้อนกลับมาทำไมล่ะนั่นน่ะ
เร็วๆหน่อยสิจ๊ะเร็วๆหน่อยสิจ๊ะเร็วๆหน่อยสิจ๊ะพ่อเต่าจ๋าเร็วๆหน่อยเน่ถ้ายังช้าอยู่เงี้ยฉันไปก่อนนะจ๊ะบาย
โอ้ย
พี่กระต่าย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 
สวัสดีจ้าทุกคนเป็นยังไงบ้างจ๊ะฉันขอดื่มน้ำหน่อยนะจ๊ะ
จ้าพี่กระต่าย
ชื่นใจไหมครับ ชื่นใจจังเลยจ้านี่ยังไม่เห็นเจ้าเต่าเลยนะเนี่ยไม่รู้จะวิ่งชักช้าอะไรนักหนาเอาเป็นว่าทุกคนเชียร์ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อุ้ยได้จ้าพี่กระต่ายสู้
เอา โอเคกำลังใจดีขนาดนี้เดี๋ยวฉันไปก่อนดีกว่านะจ๊ะฝากยังไงฝากดูแลเจ้าเต่าด้วยนะจ๊ะ
จ้าพี่กระต่ายไปเล
ไปแล้วจ้า
ยสู้ๆพี่กระต่ายไปแล้ว
ชนะแน่เลย กระต่ายเรา
สวัสดีจ้าป้าต้นไม้กับพี่ต้นไม้ฉันขอดื่มน้ำหน่อยนะจ๊ะ
นี่เต่า จะวิ่งไปทำไม วิ่งยังไงอะนะ ก็สู้พี่กระต่ายเขาไม่ได้หรอก
ใช่ ไม่ได้หรอกจ้าพี่ต้นไม้ยังไงฉันก็อยากจะวิ่งให้ถึงเส้นชัยฉันไปก่อนนะ
เฮ้ย ไม่รู้จะวิ่งสู้กับพี่กระต่ายเขาทำไม วิ่งยังไงอ่ะ ก็สู้พี่กระต่ายเขาไม่ได้หรอก ไป เราไปดูความพ่ายแพ้อยู่ที่เส้นชัยดีกว่า ไปไป
ว้าว โอ้โห นี่กำลังจะผ่านด่านสุดโหดรอบสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยอีกนิดเดียวก็ถึงเส้นชัยแล้วสินะ ลุยฟ้า
อ้ายพี่กระต่ายจ๋า
อุ้ย
แวะกินขนมกับฉันก่อนไหมจ๊ะ
แหมน้องผีเสื้อคนสวยพี่กระต่ายก็กำลังจะไปเข้าเส้นชัยยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้ยพี่กระต่ายไม่เห็นต้องรีบเลยจ๊ะพี่กระต่ายน่ะเก่งที่สุดอยู่แล้ว แวะมากินขนมกับฉันก่อนสิจ๊ะ
อืมถ้าน้องผีเสื้อคนสวยเชิญชวนขนาดนี้พี่กระต่ายนั่งกับน้องผีเสื้อสักครู่เดียวก็ได้นะจ๊ะ
มาเลยจ้าผีเสื้อป้อนนะจ๊ะนี่จ้ะ
อ่าอ่า อื
อร่อยไหม
มดีจังเลย
อีกสักชิ้นค่ะ
อืม
เติมพลังหน่อยเนาะ
น้องผีเสื้อนวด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  อืมน้อง
เหนื่อยไหมจ๊ะ
น้องผีเสื้อนวดให้สบายขนาดเนี้ย พี่กระต่ายขอหลับสักงีบแล้วกันนะ
มาเลยจ้ามาเลย
อืม
ตัว เตรียม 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 ตัว เตรียม
พี่กระต่ายคะตื่นค่ะตื่นตื่นตื่น
อะไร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 
ตื่นตื่นตื่นเจ้าเต่าเจ้าเต่าจะเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ
อะ เฮ้ยน้องผีเสื้อทำไมมาปลุกเอาตอนนี้แล้วเนี่ยโอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไปแล้วนะจ๊ะ
รีบๆไปเลยค่ะ
นั่นไงผู้เข้าแข่งขันมาแล้ว เฮ้ย นั่นมันพี่เต่านี่ ไม่ใช่พี่กระต่าย เอ้า แล้วพี่กระต่ายไปไหน พี่เต่าจะเข้าเส้นชัยแล้ว พี่กระต่ายล่ะ
หยุดก่อน
พี่กระต่ายมาแล้ว
เออ เอออ่า โอ้ย โอ้ย
พี่กระต่ายล้ม
โอ้ย
พี่เต่าคะพี่กระต่ายล้มพี่เต่าจะเข้าเส้นชัยเลยไหมคะ เขาทำอะไรของเขา
กระต่าย ลุกขึ้นเร็ว
โอ้ย
กระต่ายไปเข้าเส้นชัยพร้อมฉันนะ ไป
เฮ้ยเขาช่วยพี่กระต่าย
โอ้ย โอ้ย
เข้าเส้นชัยแล้วไป
อ่า
โอ้ยเย่
อ่า
และผู้ชนะของเราในครั้งนี้ก็คือพี่เต่ากับพี่กระต่ายค่ะ มอบรางวัลเลยค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ว่าแต่นายเนี่ยแน่จริงเลยนะเต่าที่พาเรามาเข้าเส้นชัยพร้อมกับนายได้เนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ย นายมีโอกาสที่จะเข้าเส้นชัยแล้วแท้ๆทำไมนายถึงตัดสินใจที่จะไปช่วยเราแล้วพาเรามาเข้าเส้นชัยพร้อมกับนายล่ะ
ก็เรารู้สึกว่าการที่เราเข้าเส้นชัยคนเดียว มันไม่เป็นทีม เราทำงานเป็นทีมเดียวกัน เราก็อยากจะให้ทุกคนชนะไปพร้อมๆกับเรา เราก็เลยพากระต่ายมาด้วย จะได้ชนะไปพร้อมๆกันทุกคนไง
เอ่อ ยังไงเราก็ต้องขอโทษนายด้วยนะ ที่พวกเราทุกคนน่ะเคยดูถูกนายไว้ เราซะอีกล่ะ ที่กลับคิดว่าตัวเองน่ะเก่ง แล้วก็ทำงานเก่งอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ย นายจะคิดแบบนั้นไม่ได้ ทุกคนมีดีแตกต่างกันไป นายอะทำงานเก่ง เราอะเชื่องช้าแต่ก็มีความอดทน จึงทำให้ทีมของพวกเราประสบความสำเร็จและเข้าเส้นชัยพร้อมกันไง
ทุกคนสุดยอดไปเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปปาร์ตี้กัน
เย้วู้ฮู้